ในตอนคนข้างบ้านของใจฟูสตอรี่อยู่ๆทิกเกอร์ก็มีเรื่องราวที่ทำให้เขาใจฟูขึ้นมา
And action.
โชคดีที่ฉันมีเธอที่พร้อมจะเคียงข้างกันและเล่นด้วยกัน แต่อย่าเลย
เราก็ไม่เคยเห็นทิกเกอร์เล่นกีตาร์มาก่อน คือไปเล่นกันหน้ากองวันนั้นเลย เฮ้ยเขาเก่งแบบฉกาจเลยอะไรเงี้ยครับ เราก็ถามทิกเกอร์ก่อนนะทิกเกอร์เล่นเพลงดาวประดับฟ้าได้ไหมเพลงพ่อเนี่ย
แล้วผมก็เลยต้องแกะคอร์ดแล้วร้องเพลงของคุณพ่อผมเองครับ <laughs> ก็พอแกะเพลงคุณพ่อครับผมก็สังเกตว่าเขาใช้ทฤษฎีที่ complex อะครับที่ผมไม่เคยสังเกตมาก่อน แล้วมัน like new respect for my dad อะครับ
โห ฟังแล้วอบอุ่นใจฟูขึ้นมาเลยนะฮะ
moment มันน่ารักดีนะ ตอนที่ถ่ายอะทิกเกอร์เล่นเพลงดาวประดับฟ้า โดยมีพี่นิโคเทเลโอยืนดูอยู่หลังมอนิเตอร์ <laughs> น่ารักดีเว้ย
เจอเธอแล้วมันใจฟู
ฝากทุกคนติดตามใจฟูสตอรี่นะครับ ในโรงหนังขอร้องครับ It's a good story.
ใจฟูสตอรี่ 11 สิงหานี้ในโรงภาพยนตร์